ครับสวัสดีครับร้านดีเคแทรกเตอร์ครับ วันนี้ครับจะส่งรถขุดครับอีกหนึ่งรายการ Komatsu PC 56-7 ครับ ลายแยกพร้อม คันนี้นะครับผมจบราคานะครับไปแค่ 380,000 บาทเท่านั้นเองครับพร้อมส่งครับจังหวัดท่ามะกากาญจนบุรีครับ สวยๆแบบนี้เลยลายแยกพร้อม 380,000 แค่นั้นเองครับ ท่านใดนะครับสนใจรถขุดราคาถูกนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0836118541 ครับ ร้านนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีนะครับวัดตากล้องครับ ตัวนี้เดิมๆเลยครับ ทางร้านนะครับเก็บบูสลักให้เช็คซีลกระบอก เช็คระบบเบื้องต้นให้นะครับ เช็คเครื่องเช็คปั๊มให้นะครับว่าโอเคนะครับ ถึงจะส่งมอบให้ลูกค้า เอาบูมลงก่อนดิ ตัวนี้ที่ร้านยังเหลืออีก3คันนะครับสำหรับรุ่น Komatsu PC 56-7 สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับ เหลืออีก3คันเลยสวยเลยรุ่นนี้ ราคาที่เหลือนะครับคันละ 400,000 ลองมาคัดได้ครับ พาชมครับบรรยากาศครับส่งมอบรถขุดนะครับจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ อยากได้แบบไหน ราคาไหนเข้ามาคุยกันได้ครับ ต่อรองได้ทุกคันครับ